สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงพิเศษของทางรายการในวันนี้นะ มีเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวสุขภาพที่น่าสนใจมาฝากกันด้วยค่ะ เป็นเรื่องราวของโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ โรคภัยยุคใหม่ที่ไม่ไกลตัว ซึ่งวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากคุณหมอค่ะ นาวาโท นายแพทย์กมลาศอำนวย อายุรแพทย์แผนกโรคติดเชื้อจากกองอายุรเวชกรรมโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราก็มานำเสนอกันอีกหนึ่งเรื่องราวของโรคไข้หวัดใหญ่นะ ซึ่งถือได้ว่าก็เป็นโรคที่พบได้ต่อเนื่อง แล้วก็เป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวังด้วย โดยเฉพาะถ้าเป็นกลุ่มที่มีโรคประจำตัว หรือว่ากลุ่มเสี่ยงต่างๆนะ ดังนั้นก็มาร่วมนำเสนอกัน ซึ่งโรคนี้พบได้ทั้งในช่วงฤดูฝน ฤดูหนาว หรือว่าหน้าร้อนต่างๆก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะ แล้วก็เป็นโรคติดต่อที่สามารถพบได้ทุกช่วงทุกวัยนะคะ ดังนั้นมีรายละเอียดเรื่องราวเป็นอย่างไรก็จะมานำเสนอกันในช่วงนี้ค่ะ เรียนถามคุณหมอเบื้องต้นก่อนค่ะว่าลักษณะของการเกิดโรคและสาเหตุของการเกิดโรคไข้หวัดใหญ่นั้นมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เห็นว่ามีสถิติที่ผ่านมาด้วยเป็นยังไงบ้างค่ะ
ทีนี้ที่หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดอีกรอบหนึ่งเพราะว่าอ่า นอกจากโควิดนะครับที่กำลังระบาดขึ้นขึ้นลงลงในระยะนี้นะครับก็จะมีไข้หวัดใหญ่มาแทรกเป็นระยะอ่าถามว่าเยอะไหมในช่วงนี้เยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เยอะแล้วก็คือเป็นหนักไหมเป็นหนักด้วยในเฉพาะคนที่สูงอายุหรือมีโรคประจำตัวมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยเอาเรื่องนี้มาพูดกันซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของโรคนี้นะครับ ถามว่าลักษณะการเกิดโรคมันเกิดจากอะไรนะครับนี่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันเกิดจากเชื้อไวรัส
ค่ะ
ที่ติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจชนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาการสำคัญเลยทุกคนรู้อยู่แล้วคืออาการที่คล้ายไข้หวัดแต่ว่าแต่ว่ามีอาการที่รุนแรงกว่าคือไข้อาจจะสูงกว่า
ค่ะ อืม
ร่วมกับมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเยอะนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีอาการอ่อนเพลียมากเวลาเป็นทีเนี่ยก็จะดูอาการเยอะกว่าไข้หวัดเยอะเลยแล้วก็เป็นนานกว่าได้ด้วยนะครับ
ค่ะอืมแล้วก็
ถามว่าณตอนนี้ตัวไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นโรคที่ระบาด ทั่วโลกเป็นระยะนะเนื่องจากว่ามันมีการปรับเปลี่ยนสารพันธุกรรมของของตัวไวรัสนะครับไวรัสมันก็จะมีความสามารถในการสู้กับมนุษย์นะครับมนุษย์เราก็สร้างภูมิคุ้มกันเรื่อยๆเพื่อมาต่อสู้กับตัวไวรัสนะครับไวรัสก็สู้กลับเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไวรัสก็มีการเปลี่ยนแปลงสารพันธุกรรมให้สามารถที่จะมาติดเชื้อได้ง่ายขึ้นหรือบางทีเปลี่ยนเป็นสายพันธุ์ใหม่
ค่ะ
คนเราไม่เคยเจอสายพันธุ์นี้มาก่อนก็จะทำให้เกิดโรคที่รุนแรงและมีการระบาดเป็นวงกว้างกลับมาเป็นระยะระยะนะครับ
ค่ะ ดังนั้นก็เป็นโรคที่ยังต้องเฝ้าระวังแล้วก็มีการดูแลป้องกันกันอย่างต่อเนื่องนะ โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ซึ่งนั้นก็ต้องดูแลค่ะ ในส่วนของ สาเหตุเห็นว่าเจ้าเชื้อไวรัสนี้มันแบ่งเป็นประเภทต่างๆด้วยทั้ง เอ บี ซี หรือว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะสำหรับไวรัสที่ทำให้เกิดไข้หวัดใหญ่ค่ะ
ครับ ทีนี้เราก็อ่าลงรายละเอียดสักนิดนึง
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะไม่ลงลึกมากนักว่าสายพันธุ์อะไรมีมากมายขนาดไหน
ค่ะ
ทีนี้
ค่ะ
หลักๆที่ทุกคนจะรู้กันก็คือ เวลาเราตรวจก็คือสายพันธุ์ A
อา
สายพันธุ์ B ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็มีความสำคัญของสายพันธุ์ทั้งสองเนี่ยก็คือเป็นสายพันธุ์ที่มีการระบาดในมนุษย์
ค่ะ
ณปัจจุบันนะครับ ซึ่งการแบ่งสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยสายพันธุ์ A จะระบาดค่อนข้างเยอะกว่าและเป็นวงกว้าง ส่วนสายพันธุ์
ค่ะ
B จะระบาดน้อยกว่านะครับ
อืม
แล้วก็เขาแบ่งชนิดตามลักษณะโครงสร้างของโปรตีนบนผิวไวรัสนั่นนะครับ สายพันธุ์
ค่ะ
A เนี่ยมีหน่วยย่อยมากมายนะครับ แล้วก็ส่วนสายพันธุ์ B เนี่ยหน่วยย่อยจะไม่เยอะเท่า
ค่ะ
ความสำคัญก็คือตัวสายพันธุ์ A เนี่ยการเปลี่ยนแปลงสารพันธุกรรมอย่างที่ได้กล่าวไปเนี่ยตรงผิวเซลล์เนี่ยฮะบางทีตัวโปรตีนมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยนะก็จะเกิดอาจจะเกิดการระบาดได้ในวงที่ไม่กว้างมากนัก แต่หากว่ามีการเปลี่ยนแปลงสารพันธุกรรมในลักษณะที่ว่าเปลี่ยนแปลงมากนะครับยกตัวอย่างเช่นมีการเปลี่ยนแปลงสารพันธุกรรมคือมีการรวมสารพันธุกรรมของไข้หวัดใหญ่ไวรัสไข้หวัดใหญ่ในมนุษย์กับสัตว์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพอมันมาผสมกันปุ๊บมันก็จะเป็นตัวที่เราไม่รู้จักมาก่อน
อ๋อพัฒนาขึ้นมาอีก
อ่า พัฒนาขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นเวลาระบาดทีก็จะระบาดไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าเราไม่มีภูมิคุ้มกันนะครับในการในการที่จะเจอกับตัวนี้นะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาการระบาดใหญ่เนี่ยเราอาจจะควบคุมยากนิดนึงเพราะมันถือว่าเป็นโรคอุบัติใหม่นะฮะแต่ว่าไอ้พวกที่เป็นการระบาดในวงแคบที่มีการเปลี่ยนแปลงสารพันธุกรรมเล็กๆน้อยๆเนี่ย
อืม ค่ะ
เราอาจจะป้องกันได้ด้วยด้วยการฉีดวัคซีนนะครับซึ่งเราก็จะมีการพูดถึงวัคซีนในตอนต่อๆไปนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ และเห็นว่าเป็นสายพันธุ์อื่นๆด้วยนะที่มีไวรัสนั้นสามารถแบ่งพัฒนาเป็นสัตว์มีสายพันธุ์ต่างๆด้วยมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะเห็นว่ามีทั้ง เอช วัน เอ็น วัน เอช ทรี เอ็น ทู หรือว่าเป็นชื่อทางไวรัสอื่นๆด้วยนะคะคุณหมอคะเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อคือต้องเข้าใจในรายละเอียดว่ามันก็จะมี เอช
ค่ะ
วัน เอ็น วัน เอช ทรี เอ็น ทู คือขึ้นอยู่กับชนิดของโปรตีนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ความความสำคัญคือบางทีบางตัวมันก็จะเป็นตัวที่ไปเกิดการเปลี่ยนแปลงสารพันธุกรรมในควบรวมกับสัตว์เช่นไข้หวัดนกเนี่ยไข้หวัดนกซึ่งอาจจะเคยมีการระบาดในอดีตอันนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงสารพันธุกรรมแบบที่เปลี่ยนแปลงมากเพราะว่ามันมีการควบรวมสารพันธุกรรมของไวรัสในมนุษย์แล้วก็ในนกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอามาควบรวมกันพอพอมีการระบาดเกิดขึ้นมันก็จะระบาดรุนแรงเพราะเราไม่เคยเจอชนิดนี้มาก่อนเช่นไข้หวัดนก
ค่ะ
หรือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ไข้หวัดหมูเนี่ยฮะก็ก็คือเกิดจาก
อืม
รวมสายพันธุ์ของคนกับหมู
ค่ะ
เข้าด้วยกัน เราก็ไม่เคยเจอมาก่อน เวลาระบาดทีก็ระบาดเต็มที่เลย
อืม
นะครับ
แล้วถ้าถามเพิ่มเติมว่าในส่วนของสัตว์ที่เป็นพาหะนำพวกไวรัสเหล่านี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างเดียวหรือเปล่าคะหรือว่าสัตว์ประเภทไหนก็ได้
อี
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพูดถึงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในนกก็สัตว์ปีกก็จะด้วยเหมือนกันนะฮะ
อืมค่ะ และเห็นว่าสถานการณ์ในอดีตสถิติที่ผ่านมาพบว่ามีการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่มาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะ ให้คุณหมอช่วยเล่าถึงสถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมาว่าโรคนี้มันระบาดเริ่มต้นกันมาอย่างไงบ้างค่ะ
ครับ ทีนี้ก็เล่าถึงในอดีตก็คือมันมีมาตั้งแต่ร้อยปีที่แล้วแหละที่ก็คือครั้งแรกที่มีการระบาดของไข้หวัดใหญ่ที่รุนแรงมากก็คือเป็นอ่าไข้หวัดสายพันธุ์
ค่ะ
A ชนิด เอช วัน เอ็น วัน นะฮะ
ค่ะ
หรือเรียกว่า Spanish Flu หรือไข้หวัดใหญ่สเปน นี้เราก็จะเจอผู้ป่วยเนื่องจากเราเจอครั้งแรกๆนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนั้นมันก็คือระบาดไปทั่วโลกแล้วก็มีผู้ป่วยเสียชีวิตจำนวนมาก
อืม
หลังจากนั้นก็จะมีการระบาดที่สำคัญสำคัญก็คือต่อมาก็คือที่ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ค่ะ
ก็คือมีการระบาดของไข้หวัดนกนะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็จะทั่วโลกเหมือนกันเนาะ ก็ที่ฮ่องกงใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ยุโรปแถวเนเธอร์แลนด์เบลเยียมเนี่ยก็จะมีการระบาดของไข้หวัดนกในพวกสัตว์ปีกโดยเฉพาะไก่นกต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีที่เคยได้ยินข่าวกันว่ามีการอ่าทำลายอ่าเอานกมาฆ่านกมาฆ่าไก่เพื่อเพื่ออ่าจำกัดตัวโรคนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ในช่วงนั้นเนี่ยก็จะระบาดเป็นนกเป็นหลัก แต่ว่าในคนก็มีติดเหมือนกัน แต่ว่าพอติดปุ๊บติดรุนแรง
อืม อืม
และถึงกับเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นช่วงอ่า สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกรอบนึงก็คือช่วงอ่า สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะ อันนี้จะเป็นไข้หวัดหมูที่ที่พูดไปไหมครับนะ
ค่ะ
Human Swine Influenza นะครับ เอช วัน เอ็น วัน เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวที่อ่าเป็นไวรัสที่ควบรวมสารพันธุกรรมในของของไวรัสของคนกับในหมูครับนะก็จะเป็นสายพันธุ์ใหม่เกิดการระบาดมากมาย
ค่ะ
อันนี้ก็ระบาดไปทั่วโลกนะครับอ่าหนึ่งร้อยสามสิบหก
ค่ะ
ประเทศ แล้วก็ในไทยก็เจอเช่นเดียวกันนะ ตอนนั้นมีระบาดในโรงเรียนสถานศึกษา
อ๋อค่ะ
แล้วก็พวกที่มีแหล่งชุมนุมต่างๆเนี่ยก็จะเต็มที่เลยครับนะ
ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวประวัติสถานการณ์ที่ผ่านมา แล้วก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เราจะมาพูดคุยกันต่อเนื่องในตอนต่อไปนะคะ กับเรื่องราวของโรคไข้หวัดใหญ่ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ คุณหมอนาวาโทนายแพทย์กามลาศอำนวย อายุรแพทย์แผนกโรคติดเชื้อจากกองอายุรเวชกรรมโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้และพบกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ